สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูข่าวสารวงการฟุตบอลไทย เมืองทองยูไนเต็ดสนคว้าโจนาธาน โบลิงกิ แต่ติดปัญหาเดียวอาจจะไม่คุ้มค่า เมืองทองยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ โดยปล่อยตัวผู้เล่นต่างชาติออกจากทีมแทบยกชุด เหลือเพียงแค่วิลเลียม ป๊อปเพียงคนเดียวเท่านั้น หนึ่งในเป้าหมายของเมืองทองยูไนเต็ดคือโจนาธาน โบลิงกิ กองหน้าทีมชาติDR คองโก หลังจากเจ้าตัวเพิ่งถูกบุรีรัมย์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา ด้วยเรื่องปัญหาที่ไม่ควบคุมอารมณ์ แต่อุปสรรคสำคัญที่เมืองทองอาจจะตัดสินใจไม่เอาโจนาธาน โบลิงกินั่นคือเรื่องค่าเหนื่อยที่มีมูลค่าสูงเกินไป โดยโจนาธาน โบลิงกิเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยหลักล้านต่อเดือนกับบุรีรัมย์ โดยทางโจนาธาน โบลิงกิเจ้าตัวยอมลดค่าเหนื่อยลงมา 7-8 แสนต่อเดือน แต่นั่นก็ยังอยู่ในเรทที่สูงอยู่ ทำให้เมืองทองอาจจะตัดสินใจไม่ลงทุนคว้าตัวโจนาธาน โบลิงกิเข้าสู่ทีม ไม่รู้จะคุ้มค่าหรือไม่เหมือนดีลของซาซ่า เคโยที่คว้าตัวต่อจากบุรีรัมย์ แต่ฟอร์มกลับไม่ฮอตเหมือนอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมืองทองยูไนเต็ดร่วมวงล่าตัวชนาธิป สรงกระสินธ์ กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยพอสมควร เมืองทองยูไนเต็ดทีมล่าสุดที่จะเบียดบีจีคว้าตัวชนาธิป แนวรุกตัวเก่งของคาวาซากิฟรอนตาเล่ ชนาธิปมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะย้ายออกจากถิ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่ หลังเจ้าตัวแทบจะไม่ได้รับโอกาสจากโทรุ โอริกิ กุนซือใหญ่ของทีม ล่าสุดมีรายงานว่าฟรอนตาเล่พร้อมปล่อยตัวชนาธิปหากได้ราคาที่ต้องการ เมืองทองยูไนเต็ดพวกเขาก็พร้อมที่จะทุ่มคว้าตัวชนาธิปกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับทีมอีกครั้ง